สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชม องค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย กรุใหม่บางขุนพรหม ด้านหลังประทับตาวัดใหม่ อมตรสไว้ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมถูกเปิดออกจากกรุอย่างเป็นทางการ ในปีพศสองพันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จากนั้น พระที่ออกจากกรุนะฮะก็ได้ถูกประทับตาวัดไว้ข้างหลัง ซึ่งมีจำนวนมากหลายหมื่นองค์นะฮะ โดยเฉพาะ เจ้าคุณประภาสท่านได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนี้ นำไปที่จังหวัดลำปางน่าจะเกินหมื่นองค์นะครับ พระ กรุใหม่บางขุนพรหมหรือพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นี้ไม่ใช่มีแค่ สองพัน กว่าองค์ที่เราเคยได้อ่านตามหนังสือนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์นี้ก็คือเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ วงแขนจะตีโค้งลักษณะแบบนี้ แล้วก็เส้นสายต่างๆก็จะเล็ก บางนะฮะ แล้วก็ฐานล่างสุดจะตีคู่นะฮะ ลักษณะของเส้นสายที่เล็กบางนี้จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเห็นชัดเจน โดยเฉพาะผิวจะเป็นผิวของกระเบน ส่วนเส้นสายต่างๆ โดยเฉพาะเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเยอะนะฮะ องค์นี้คิกุก็จับติดพอสมควร ด้านหลังนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะ มีเว้ามีโค้ง มีปูนงอกขึ้นมาตามขอบ แล้วก็พื้นผิวด้านหลัง นอกจากจะมีขี้กุแล้ว ก็ยังมีการงอกของปูนทำให้ผิวมีสูงมีต่ำ ด้านข้างนะฮะ ตามรอยปีรอยแยกก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา เราเห็นการงอกของปูนบริเวณตามขอบชัดเจนนะครับ ด้านใน เราเห็นพื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะฮะ ส่วนเส้นสายต่างๆ ก็ยัง คมชัด พอสมควร ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพค่อนข้างจะสูง ตาวัดใหม่อมตรสน้ำหมึกมีหลายสี มีทั้งสีดำ สีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียวก็ยังมีนะครับ ดังนั้นเรื่องสีของน้ำหมึกนี้ไม่ได้เป็นตัว มากะเกณฑ์ตัดสินว่าองค์ไหนแท้หรือไม่แท้ ตลอดจนตาวัด ก็มีหลายอัน เพราะว่าปั๊มพระเป็นจำนวนมาก นะฮะ พระหลายหมื่นองค์ต้องใช้คนปั๊มหลายคน แล้วก็ตาวัดหลายอันนะครับ ตาวัดอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า อาจจะทำไว้หลายอัน อีกทั้ง หลังจากใช้ตาวัดครั้งแรก ไปประทับตาเสร็จนะฮะ ต่อมาก็มีการปั๊มตาวัดลงบนหลังพระอีก ก็ต้องทำเพิ่มนะครับ สรุปว่าตาวัดไม่ใช่เป็นตัวที่ตัดสินว่าพระองค์ไหนแท้หรือไม่แท้นะครับ สิ่งที่เราต้องดูจริงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พิมพ์เส้นด้ายก็ถือว่าเป็น พิมพ์ที่มีเอกลักษณ์นะครับ เมื่อก่อนคนคิดว่าพิมพ์เส้นด้ายมีแต่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมเท่านั้น แต่ปัจจุบัน เมื่อเราศึกษาเพิ่มเติม มีความรู้มากขึ้น เราก็จะเห็นว่าพิมพ์เส้นด้ายนี้มีทั้งของวัดระฆัง มีทั้งของสายวังนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีในการศึกษาก็มีมากมายนะฮะ กล้องกำลังขยายสูงก็เป็น สิ่งที่จำเป็นในปัจจุบันที่เราต้องพยายามหา มาใช้นะฮะ เวลาเราเดินตามแผงตามสนามพระนะฮะ เราก็ควรจะมีกล้องไฟ ไว้ดูเนื้อพระสมเด็จนะครับ เพราะว่า จะเจาะเห็นมวลสารต่างๆ จะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้พอสมควร ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้านหลังนะฮะ ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ สังเกตว่าเนื้อบริเวณนี้เป็นเนื้อที่มีลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ น้ำหมึกเป็นสีม่วงนะฮะ ที่ปั๊มทับขี้กรุก็เป็นสีคล้ำๆแบบนี้ บริเวณด้านบนนะฮะ เนื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มีเว้ามีแหว่ง มีปูนงอกเป็นก้อนเป็นก้อน เป็นผิวหางกระเบน มองดูแล้วมีความแกร่งเหมือนหินนะฮะ เนื้อในเป็นสีขาว ภาพนี้ก็เป็นภาพของน้ำหมึกนะฮะ น้ำหมึกของพระองค์นี้ลายเส้นค่อนข้างจะเลอะนะฮะ น่าจะเป็นเพราะเวลาปั๊ม หลังพระยังมีความเปียกชื้นอยู่นะครับ แล้วก็คนปั๊มก็ไม่ได้ มีความปราณีตบรรจงนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งซ้ายมือ ผิวตรงพื้นคูหาเป็นผิวของกระเบนนะครับ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นซุ้มเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มฝั่งขวามือนะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นคูหา สังเกตดูตามขอบนะฮะ เราจะเห็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเส้นของวงแขน การศึกษาสะสมพระนะฮะ เราต้องดูองค์รวม ไม่ใช่ดูเส้นสายตำหนิติ่งเซียนนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูว่าพระ ที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพแบบนี้ น่าจะเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือไม่ ภาพนี้เป็นระหว่างของเส้นฐานนะฮะ เส้นสายของ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่อนข้างจะเล็กบางนะครับ แต่เราก็ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูเนื้อที่มีลักษณะสูงสูงต่ำต่ำเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นของฐานฝั่งขวานะฮะ ไม่ว่าดูตรงจุดไหนเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวหรือตรงเส้นของฐานต่างๆ อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนะฮะ เพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ และก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นร้อยปี แล้วก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ ผิวก็เป็นตะปุ่มตะป่ำ วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกบริเวณลำตัวตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ บริเวณหน้าอก ผิวก็เป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่เราต้องนำมาพิจารณานะครับ ส่วนขี้กรุนะฮะ ก็มีลักษณะเป็นสีดำ ก็ไม่ทราบว่าจะมีอะไรที่ลงไปเกาะจับบนผิวพระบ้างนะครับ พระเกศยาวไปชนซุ้มนะฮะ อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบน อันนี้เป็นพระเกศ ใบหน้าหรือ ค่อนข้างจะเล็กมีลักษณะคล้ายกับหัวไม้ขีดไฟนะครับ คล้ายๆกับพระพิมพ์ เจ็ดชั้นหกชั้น นะครับ บริเวณรอบๆพระพักตร์ก็มีขี้กรุไว้เกาะจับติด ตลอดจน ผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์ สีของภาพค่อนข้างจะ มืดนิดหนึ่งเพราะว่า ลดแสงไฟลงนะฮะ เพื่อ จะได้เห็นภาพชัดๆ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาดูผิวพระเนื้อพระนะฮะ ว่าลักษณะของพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหัวเข่านะฮะ อันนี้เป็นฐานบัวหรือฐานที่สอง เนื่องจากเส้นสายค่อนข้างจะเล็กบางนะฮะ บางจุดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทำให้เส้นสายเลอะเลือนไป นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงความงดงามคลาสสิก ในแบบฉบับของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดที่ตีคู่นะฮะ รอยแตกแบบนี้เป็นรอยแตกที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เห็นรอยแตกเฉพาะด้านหน้าแต่ด้านหลังไม่มีนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีขี้กุลงไปเกาะจับติดและมีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะ ผิวก็เป็นผิวของกระเบน สีของน้ำหมึกเป็นสีม่วงนะฮะ องค์นี้ประทับตาค่อนข้างจะเลอะเทอะนะฮะ ก็เนื่องจากความไม่ละเอียดปราณีตของผู้ ปั๊มตาวัดหรืออาจจะเป็นเพราะด้านหลังพระมีความชื้นในขณะปั๊มนะครับ เราเจอตาวัดที่มีลักษณะเลอะเทอะแบบนี้จะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าพระแท้หรือไม่แท้ หรือว่า ตาวัดจริงหรือไม่จริงนะครับ ดังนั้น หัวใจสำคัญในการตัดสินก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความเก่า ดูคราบกรุ นะครับไม่ใช่ดู ตาวัดหรือดูเส้นสายตำหนิ พิมพ์ทรง การศึกษาสมัยก่อนนะฮะเนื่องจาก เทคโนโลยีไม่มี ก็จำเป็นต้องดูลักษณะเส้นสายต่างๆนะครับดูตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นเส้นนี้ที่เขาชี้ตำหนิกัน นะครับแต่ปัจจุบัน การศึกษาสะสมพระสมเด็จ มีการเปลี่ยนแปลงตาม หลักวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องมาศึกษา ด้วยหลักของความเก่า หลักธรรมชาติวิทยา และหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าองค์ไหน ผิวเรียบตึงไม่มีปูนงอก เส้นสายตรงเป๊ะ ไม่ขยุกขยิก ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปหาตำแหน่งที่ หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์ บริเวณมุมล่างสุด การหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะหยดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิวนะครับ ไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำยาออกเราก็กลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ สังเกตดูเนื้อในนะฮะเป็นสีขาว ปูนงอกขึ้นมาเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ เส้นสายต่างๆขยุกขยิกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่โกะก็จับติดพอสมควรนะฮะ เกาะติดแน่นเนื่องจากมีปูนงอกขึ้นมาเกาะไว้อีกครั้งหนึ่ง พระสมเด็จ บางขุนพรหมนะฮะ จะล้างขี้กรุออกยากมากนะฮะดังนั้นไม่จำเป็นก็อย่าไปล้างนะฮะเพราะว่าเคยเห็นมาหลายองค์แล้วว่า เมื่อล้างแล้วจะเป็นพระที่ดูยาก เราต้องเก็บเอกลักษณ์ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมไว้ในสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ หัวใจสำคัญในอนาคตนะฮะก็คืออายุพระต้องถึงยุค และก็มีความเก่า นะครับ แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆก็ไม่น่าจะมีความสำคัญในอนาคตนี้นะครับ ปัจจุบันที่คนเอาพระไปให้เซียนดูเซียนก็ตีเก๊ ถึงแม้ว่าพระนั้นจะคล้ายๆกับพระองค์ที่เขาชี้ตำหนิพิมพ์ทรง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาไม่ซื้อนะฮะ คุณต้องไปหาลูกค้าด้วยตัวของคุณเอง ไม่ใช่หวังจะไปพึ่งเซียนนะฮะ ราคาที่ดีที่สุดของพระสมเด็จ ก็คือราคาที่ ลูกค้าของคุณสามารถซื้อได้นะครับ พระองค์เดียวกัน มีความแท้เหมือนกัน คุณอาจจะขายให้ลูกค้าของคุณ ที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หาเช้ากินค่ำ ก็ได้แค่หลักร้อยหลักพันนะครับ แต่ ถ้าคุณมีลูกค้าเป็นเศรษฐี ชื่อเสียงคุณ โด่งดังมี power คุณก็ขายได้ราคาเป็นล้านนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะฮะ แต่ทุกคนคิดไม่ถึง ได้ยินเซียนบอกว่าจะรับซื้อในราคาหลักล้านก็ นำพระให้เซียนดู เซียนก็ตีเก๊นะฮะ เพราะเขาไม่ซื้อ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายกรุใหม่บางขุนพรหม เส้นสายก็ งดงามคลาสสิก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ